คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และสาระในการเลี้ยงปลากัด และโชว์ความสวยงามของปลากัดเท่านั้น
กราบสวัสดีนะครับมิตรรักแฟนปลากัดที่น่ารักกันทุกท่านจากทางบ้านเลยนะครับก็เจอกันอีกแล้วนะครับเฮียหมาเฮียหมา Jasmine Betta Farm นะครับฟาร์มปลากัดเมืองหมอแคนในสอนจูดขอนแก่น อ่าตามที่นะครับสัญญาไว้นะครับคลิปนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆนะครับไปรู้จักกับเจ้าไส้เดือนน้ำอ่า ไส้เดือนน้ำนะครับแล้วก็ วิธีการเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์นะครับว่า เนี่ยที่เฮียหมาทำอยู่เนี่ย ทำยังไงใช้อะไรบ้างนะครับวิธีการขยายยังไงนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวมาบอกแบบไม่มีกั๊กเลยนะครับก็ยังไงก็นี่ กดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดแม่งทุกอย่างนั่นแหละมีอะไรกดกดไปหมดเลย <laughs> อ่ะนะครับก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็มาทำความรู้จักกับเจ้าไส้เดือนน้ำกันก่อนนะครับ อ่าไส้เดือนน้ำนะครับก็เป็นสัตว์ในจำพวกหนอนปล้องนะครับในตระกูลหนอนปล้องนะครับหนอนปล้อง ป่องป่องนั่นแหละมันเป็นปล้องนั่นแหละเออไส้เดือนนั่นแหละประมาณนั้นนะครับก็อาศัยอยู่ใน ตามแหล่งน้ำจืดต่างๆนะครับก็ส่วนมากจะอาศัยกันเป็นกลุ่มนะครับเพราะว่าเขาจะมีวิถีชีวิตในการเอ่อเอาหัวเนี่ยปักลงดินไปแล้วก็เอาหางเนี่ยโผล่ขึ้นมาโบกสะบัดอย่างนี้นะครับ อ่าโบกสะบัดน้ำไปมาเพื่อให้เกิดการหมุนหมุนเวียนของน้ำนะครับให้เกิดออกซิเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาอยู่กันเยอะๆเนี่ย น้ำตรงนั้นเนี่ยมันก็จะ ไหวๆอยู่ตลอดเวลาทำให้เกิดออกซิเจนนะครับก็เป็นอากาศหายใจของเขาไปนะครับหนอนปล้องพวกนี้นะครับหรือเจ้าหนอนไส้เดือนน้ำเนี่ย กินพวกจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายแล้วเป็นอาหารนะครับเป็นส่วนมากนะนี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับ เจ้าตัวไส้เดือนน้ำนะครับแล้วก็คุณค่าทางโภชนาการนะครับที่เอามาเลี้ยงปลาสวยงามทั้งหลายแหล่ข้างหลังของเฮียหมาเหล่านี้นะครับ เนี่ยไส้เดือนน้ำนะให้โปรตีนสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับคุณค่าทางสารอาหารของเจ้าไส้เดือนน้ำเนี่ยเยอะจริงๆนะครับเยอะกว่า ไรแดง หรือหนอนแดงซะด้วยซ้ำนะครับตัวนี้เยอะมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นสุดยอดอาหารเลี้ยงปลากัดอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ด้วยความที่ มันมีวิธีการในการเพาะเลี้ยงในการอะไรอย่างนี้นะครับ หลายๆท่านก็อาจจะมองข้ามในส่วนนี้ไปนะครับสำหรับคนที่ทำปลาไม่เยอะแบบเฮียหมานะครับ เป็น home breed เล็กๆ อย่างนี้นะครับ การเพาะไส้เดือนน้ำเนี่ยช่วยได้มากเลย เพราะว่าที่ขอนแก่นเนี่ยไม่มีให้ไรแดงให้ช้อนนะครับ ต้องซื้อเอา ซึ่งโลหนึ่งก็สี่ร้อยบาทเนาะ วันหนึ่งเฮียหมาต้องซื้อไรแดงสองร้อย สามร้อยนะ แพงนะ เออ ก็เลยหาตัวช่วยนะครับ เพิ่มเข้ามาก็คือเจ้าไส้เดือนน้ำตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเพาะเลี้ยงแล้วก็วิธีการขยายนะครับ เพื่อที่เราจะต่อยอดนะครับ เพราะว่ารู้สึกอ่าไอสี่กล่องที่ทำไว้เนี่ยมันไม่พอแล้วอ่าปลามันกินเยอะขึ้นเรื่อยๆ ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มันก็กินเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเฮียหมาก็เลยจะมาขยาย วันนี้ก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆ เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอ่ะพร้อมกันหรือยังเฮียหมาเนี่ยพร้อมแล้ว พร้อมที่จะอาบน้ำแล้วดูเหงื่อร้อนมากเลยอ้าวไปดูกันนะครับ ไปชมกันจะได้ไม่เสียเวลาไปกันเลยโอเคครับ แล้วก็เราก็จะมาเตรียมนะครับภาชนะนะครับ ซึ่งเฮียหมาเนี่ยก็จะใช้เป็นกล่องโฟมนะครับ ที่มีฝาปิดมิดชิดนะครับ ก็อ่านี้เป็นไซส์ประมาณสักสิบโลมั้งไม่รู้จำไม่ได้นะครับอ่าสิ่งต่อไปที่เราต้องมีนะครับ นั่นก็คือดินนะครับ ของเฮียหมาเนี่ยใช้เป็นดินเหนียวนะ ดินร่วนดินอะไรก็ได้นะครับ ก็แบะแบะของเฮียหมาเนี่ยเป็นดินเหนียว เพราะว่าหาได้แค่นี้ <laughs> อัตราส่วนนะครับก็คือหนึ่งต่อสิบนะครับ ดินหนึ่งส่วนนะครับอ่าเฮียหมาก็จะแปะๆไว้ตรงนี้แหละนะครับ แปะๆไว้ทั่วกล่องนะครับทาๆไว้นะครับอ่าหนึ่งต่อสิบคืออะไรนะครับ ดินหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ถ่านสิบส่วนนะครับ ก็จะทำเหมือนกันนะครับอ่าทั้งสองลังโฟมเลย จริงๆเฮียหมาเพาะไว้ประมาณสี่ห้าลังนั่นแหละนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันเริ่มไม่พอละ ก็มาทำใหม่ทำเพิ่มไปนะครับ ให้ลูกปลาเนี่ยได้มีอาหารกินตลอดนะครับโอ้ยโอเคนะครับ เราได้ดินแล้วนะครับ ก็อะไรต่อ <laughs> อ่ะดินนะครับ ดินหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเฮียหมาไปเอาถ่านแป๊บหนึ่งนะครับ ถ่านก็จะใช้สิบส่วนนะครับ ต่อดินหนึ่งส่วนนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวไปเอาถ่านแป๊บหนึ่งโอเคนะครับ ก็เฮียหมาได้ถ่านมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะใส่ถ่านนะครับ ลงไปนะครับอ่ากะกะเอานะฮะตัวนี้หนึ่งต่อสิบมาเป็นกระสอบเลยอ่า อ่าใส่ไปพอประมาณนะครับตัวนี้โอเคแล้วเราก็ เกลี่ยๆหน่อยถ่านนะครับถ้ามันก้อนใหญ่เกินไปก็ทุบๆก่อนนะตัวนี้ โอเค นะฮะ ใส่ถ่านลงไปนะครับอย่างที่บอกอัตราส่วนก็คือหนึ่งต่อสิบนะครับใครมีก้อนใหญ่ก็ทุบๆหน่อยแล้วกันนะครับก็ ทุบทุบไปเลยนะครับพี่หมาก็ ทุบมาส่วนหนึ่งแล้วแหละนะครับอันนี้ไม่แตกแข็งชิบหายเลยเจ็บว่ะ <laughs> อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็จะทำการนะครับเติมน้ำนะครับเติมลงไปนะครับให้ท่วมถ่านนะครับแล้วก็อีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับก็คือเฮียหมาเนี่ยเอาถ่านเนี่ยไปแช่น้ำมาแล้ว สองสาม วันแล้วก็เอาไปตากแดดให้เรียบร้อยนะครับให้แห้ง นะครับก็เป็นการทำความสะอาดอะไรของเขาว่ากันไปนะครับก็เดี๋ยว เฮียหมาไปเอาน้ำมาเติมก่อนนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะ โอเคนะฮะโอเคเลยนะครับเราได้น้ำมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะเติมน้ำลงไปนะครับเอาแค่ท่วมถ่านเท่านั้นนะครับค่อยๆเติมนะครับตอนนี้ อ่า ค่อยๆเทค่อยๆเติมลงไป อ่า ต้องรีบร้อนนะฮะตอนนี้ ใส่น้ำเนี่ย อืม โอเคนะครับก็ กดกดถ่านลงนิดนึงนะครับอ่ะดูว่ามันท่วมไหมโอเค ท่วมนะครับเรียบร้อยนะครับ นี่ เรียบร้อยอ่า ก็มีหลายๆท่านนะสอบถามกันเข้ามานะตัวนี้ก็มีหมาตอนแรกก็ไม่รู้หรอกนะครับ ก็ลองทดลองดูนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่เราต้องมีนะครับในการเพาะไส้เดือนน้ำหรือขยายนะครับนั่นก็คือพวก พ่อแม่พันธุ์นะครับเราก็ ตักตักมาจากที่เราขยายไปเมื่อกี้นะครับมันก็จะอยู่ในนี้เราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ถังละนิดถังละหน่อย นะ อ่า เขาก็จะอยู่ในนั้นแหละนะครับ ลงไปสิลูก ไม่ลงเดี๋ยวลงอ่างปลานะบอกเลย เนี่ย เรียบร้อยง่ายเปล่า เออไส้เดือนเนี่ยมันก็จะลงไปนะครับลงไปอยู่ด้านล่างนะครับเอาหัวปักดินนะครับแล้วก็หางโผล่ขึ้นมาสูตรนี้นะครับก็คือใช้ในการเลี้ยงเลี้ยงด้วยถ่านนะครับ มันก็จะมีรูปแบบในการเลี้ยงเนี่ยเยอะหลายแบบนะครับแต่ วิธีนี้เป็นวิธี ที่คนส่วนใหญ่นะครับที่เขาใช้เพาะเลี้ยงไส้เดือนน้ำเนี่ยเป็นวิธียอดนิยมที่สุดเพราะว่ามันง่ายแล้วก็สะดวกนะครับง่ายๆแค่นี้นะครับหลังจากนี้นะครับเฮียหมาก็จะเอาอาหารมาใส่ให้เขานะครับ อาหารเนี่ยมีเยอะมากมายหลายแบบเลย นะครับเดี๋ยวเฮียหมาจะมาเล่าให้ฟังว่าเฮียหมาเนี่ยใช้อะไรเลี้ยงนะครับอ่ะแป๊บหนึ่ง โอเคนะฮะ ก็มาถึงอาหารที่เฮียหมาใช้เลี้ยงนะครับนั่นก็คือนี่เลยนะครับเจ้าขนมปังนะครับฟาร์มเฮาส์ขนมปังอะไรก็ได้นะครับก็อาหารเนี่ยจริงๆเนี่ยใช้ได้หลากหลายรูปแบบมากนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะใช้พวกแผ่นยอแป้งขนมจีนเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นบะหมี่อะไรพวกนั้นนะครับก็ได้นะครับแต่เฮียหมาสะดวกแบบนี้นะครับก็ เป็นฟาร์มเฮาส์ง่ายดีนะครับก็หมดอายุวันที่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับวันที่อัดคลิปวันนี้ก็ อ๋อวันที่ยี่สิบนะครับหมดอายุมาห้าวันเรียบร้อยนะครับอ่า ขั้นแรกนะครับก็ แบ่ง ขนมปังก่อนนะครับเพราะว่าไส้เดือนที่เราใส่ไปเนี่ยมันมีไม่เยอะเฮียหมาก็จะใส่แค่นี้นะครับ สองอัน อืมจริงๆใส่อันเดียวก็ได้นะอ่าแค่นี้แหละนะครับแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับแค่นั้นแล้วเราก็ยกไปตั้งไว้ในที่ที่มันเย็นๆนะครับอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับไม่ร้อนนะครับเพราะว่า ถ้ามันร้อนเนี่ยไส้เดือนมันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับจากที่ทำทำมานะครับขอแค่เป็นพื้นที่เย็นๆนะครับโอเคนะฮะ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย ไส้เดือนเนี่ยเราจะขึ้นหรือเปล่านะครับเฮียหมาก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับในคลิปต่อๆไปนะจ๊ะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันดีกว่าไปกันเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมนะฮะทริคเล็กๆง่ายๆง่ายมากเลยในการเพาะไส้เดือนน้ำนะครับแบบที่หมาทำมาให้เพื่อนๆดูนะครับไม่มีความยากอะไรเลยนะครับง่ายมากนะครับอุปกรณ์วัสดุอะไรอย่างเงี้ยครับก็หาได้ตาม ทั่วไปนะครับลังโฟมนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีลังโฟมนะครับมีดินนะครับดินเนี่ยเป็นดินร่วนดินอะไรก็ได้ขอแค่เป็นดินอะไปขุดข้างบ้านมาก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับแล้วก็มีถ่านนะครับมีถ่านนะครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องมีพ่อแม่พันธุ์นะครับหัวเชื้อก็คือเจ้าไส้เดือนน้ำนั่นเองนะครับแล้วก็สิ่งสุดท้ายนะครับก็คือ อาหารนะครับอาหารเนี่ยใช้หลากหลายรูปแบบได้มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นยอก็ได้แผ่นยอเส้นขนมจีนเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้อะไรที่มันเป็นแป้งๆเส้นๆนะครับอ่าถ้าเป็นแผ่นยอพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยให้เอาไปแช่น้ำก่อนนะครับประมาณทักสิบนาทีแล้วก็ค่อยเอาไปให้เขานะครับแต่ของเฮียหมาเนี่ยสะดวกแบบนี้เลยขนมปังเลยโคตรง่ายเลยซื้อที่ไหนก็ได้หมดอายุยังใช้ได้เลย <laughs> โอ้โหคิดเอาแล้วกันนะครับแล้วก็มันใช้ได้ผลจริงๆนะเออบอกก่อนขนมปังอ่ะแม่งขึ้นโคตรเยอะเลยนะครับ อ่าคลิปนี้ง่ายๆสั้นๆแค่นี้นะครับเป็น อี พี ที่หนึ่งแล้วกันในการเพาะเลี้ยงไส้เดือนน้ำนะครับในแบบฉบับของ Jasmine Betta Farm นะครับฟาร์มปลากัดเมืองหมอแคนแดนอีสานจังหวัดขอนแก่นโอ้ยจวดคักจวดแน่แท้อ่ะนะครับก็สรุปนะครับไส้เดือนน้ำเนี่ยก็คือสุดยอดอาหารชนิดหนึ่งนะครับที่นอกจากไรแดงแล้วก็ยังมีไส้เดือนน้ำนะครับที่ให้โปรตีนสูงมากนะครับอู้นอยู่ทั้งฟ้าเนี่ยโปรตีนโอ้ยมาหลายแห้งนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับรับรองว่าเนี่ยลูกปลาเนี่ยโตไวมากนะครับแล้วก็ไส้เดือนน้ำนะครับเหมาะกับปลาที่มีขนาดไซส์ขึ้นมานิดนึงสักอายุสักเดือนหนึ่งหรือขนาดเท่าใบแครประมาณนี้นะครับก็จะเหมาะกับไส้เดือนน้ำขึ้นไปนะครับสามารถให้ลูกปลาได้นะครับไซส์ประมาณสักข้อนึงอ่ะประมาณนี้เออประมาณสักข้อนึง อายุสักเดือนนึงอ่ะเริ่มให้เลยนะครับแต่ไม่ต้องให้เยอะนะครับเพราะว่าโปรตีนมันสูงนะครับถ้าเกิดปลาเขากินเยอะๆแล้วเนี่ยบางทีมันมันเสี่ยงต่อการเกิดโรคท้องมารขึ้นมานะครับเพราะว่าโปรตีนมันเขาเรียกอะไรอ่ะมันมีขนาดใหญ่กว่าไรแดงเนี่ยเยอะมากนะครับตัวหนึ่งก็ หนอนหนึ่งตัวเนี่ยปลากินได้สองตัวเลยนะนี่นี่พูดตรงๆเลยนะครับก็ลองลองกะปริมาณกันเอานะครับเวลานำไปใช้นำไปให้ลูกปลานะครับสำหรับปลาฟอร์มเนี่ยเฮียหมาก็ เวลาเก็บเกี่ยวขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยไม่บอกไม่บอกไม่บอกเอาไว้คลิปต่อไปเอาไว้คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า ทุกวันนี้ใช้อยู่ค่อนข้างเยอะเลยพอสมควรนะครับพอดีมันมันโตไม่ทันละก็เลยมาขยายนะครับก็ถือโอกาสเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีประโยชน์มีสาระมีความสนุกอะไรตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็ใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้เฮียหมาทำคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วรู้แล้วนะครับเลื่อนผ่านไปเฉยๆนะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันนะจ๊ะโอเคนะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับก็เดี๋ยวขอไปตัวทำงานกับลูกค้ายืนรออยู่หน้าร้านแล้วนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับอืมสวัสดีครับโอ้ยกดติดตามด้วยโว้ยไปแล้วบ๊ายบาย